ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Birdie กนกรัตน์ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาในคอนเทนต์ที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากๆว่าอยากได้รีวิวสิ่งนี้อ่ะ ในการสอบอัยการเนี่ยหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าเออมีเอ่ออ่านหนังสืออะไรบ้างเอ่ออ่านหนังสือยังไง มีตารางอ่านหนังสือไหมเอ่อ เตรียมตัวสอบยังไง เขียนตอบยังไง มีหลากหลายอย่างมากที่ทุกคนถามเข้ามา วันนี้เนี่ยเราจะหยิบมาเรื่องหนึ่งที่เรามองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดแล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนมากที่สุดในการเตรียมสอบ ก็คือหนังสือที่เราใช้ในการเตรียมสอบอัยการผู้ช่วยอ่ะขอวงเล็บว่าสนามเล็กนะคะ เพราะว่าในแต่การสอบแต่ละสนามเนี่ยมันอาจจะมีวิชาที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีการเอ่อการเตรียมสอบหนังสือที่แตกต่างกันบ้าง แต่ของเราเนี่ยเราอ่านเพื่อเตรียมสอบสนามเล็กอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สอบสนามเล็กก็สามารถเป็นแนวทางตามนี้ได้ แต่การสอบสนามอื่นๆค่ะ ก็เอาไปปรับใช้ได้ว่าเออหนังสือเล่มไหนที่วิชาตรงกัน หรือว่ายังไงเล่มไหนที่ฟังรีวิวแล้วเหมาะกับตัวเองอ่ะฮะ ก็นำไปปรับใช้ได้เลย ซึ่ง เราขออนุญาตรีวิวเรียงตามลำดับที่เราอ่านไปนะคะ โดยไม่เรียงว่าเล่มไหน ดีที่สุดเล่มไหนอะไรยังไง ขอเรียงตามลำดับที่เราอ่านไปเลย เพื่อเป็นประโยชน์ในการแนะนำไปเนาะ จะได้ฟังเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เอ่ออันนี้ทั้งหมดเนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ อ่า ก็คือก่อนอื่นเนี่ย ตอนที่เราจะเตรียมตัวเริ่มสอบค่ะ เราก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประเมินตัวเองแล้ว เรามีความรู้ในระดับหนึ่งจากการที่เรียนจบปริญญาตรีมา มีการสอบเนติบัณฑิตผ่านมาแล้ว ก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่ง เราก็เลยมองว่า เออเราคงเริ่มต้นไม่ไม่ได้ไปเริ่มต้นอ่านจากเนื้อหาเป็นศูนย์แต่แรก เพราะว่ามีความรู้ในระดับหนึ่ง รุ่นพี่หลายๆคนก็แนะนำว่าให้อ่านหนังสือคือจูริสอ่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมีคนแนะนำกันเยอะว่าให้อ่านจูริสในการสอบ เราก็คิดว่าเออโอเค เราลองเริ่มต้นอ่านจากจูริส เราก็ไปซื้อจูริสมาค่ะอ่ะจูริสเนี่ยเราซื้อมาสี่ สี่สำหรับสี่ขา ก็คือแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญานะคะ จะมีจูริสเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตทุกปีนะคะ ลองดูว่าเวอร์ชันล่าสุดเป็นแบบไหนของเราก็ซื้อเวอร์ชันตอนที่เราเอ่อจะสอบปีก่อนนั้นเออซื้อมาปีประมาณปีที่แล้ว ซึ่งเราก็อ่านจูริสทั้งสี่ขา เริ่มต้นจากการอ่านจูริสทั้งสี่ขา พอเราอ่านจูริสจบทั้งสี่ขาเนี่ย เออขอบอกนิดนึงว่าคือจูริสเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการรวบรวมคำพิพากษาฎีกา แล้วเขาจะมีการสรุปเนื้อหาเอ่อสาระสำคัญของฎีกาค่ะไว้ด้านบน เราอะด้วยความขี้เกียจอ่าน ก็จะอ่านเฉพาะตรงสรุปฎีกาฎีกาที่เป็นตัวเต็มอะไม่ค่อยได้อ่าน จะอ่านเฉพาะอันที่อ่านสรุปแล้วไม่เข้าใจค่ะประมาณนั้น ก็อ่านไปสี่ขา พอพออ่านเสร็จเนี่ย ก็ รู้สึกว่า เออ ลองดูซิ ลองดูข้อสอบ ข้อสอบจะเป็นข้อสอบเอ่ออัยการนะคะ อันนี้เนี่ยเราใช้เล่มนี้คือมันจะมีมันจะมีทั้งมีทั้งเอ่อสนามเล็กสนามใหญ่สนามใหญ่สนามเล็กสนามจิ๋วเลยจัดทำโดยเอ่อองค์กรอัยการเนี่ยเขาทำของเขาเองขายเอง แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งคือเล่มนี้คือเอ่อเอ่อเป็น เป็นข้อสอบอัยการสนามใหญ่ค่ะ จะมีแต่สนามใหญ่อะอย่างเดียว ถ้าใครสอบสนามใหญ่ก็เล่มนี้ได้ จะมีข้อสอบย้อนไปถึงปีเก่ามากๆ อ่ะค่ะ ก็เราก็ลองดูข้อสอบสอง สอง สองเล่มนี้อ่ะ โดยจะเน้นที่ดูของสนามเล็กนะ พอดูเสร็จพบว่าทำไม่ได้ <laughs> อ่านโจทย์ปุ๊บ หึ อ่ะทำไม่ได้ ตอบไม่ได้ เราก็เริ่มคิดแล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนอ่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน เราก็เลยคิดว่าเออเราคงยังไม่เข้าใจอย่างดีพอหรือเปล่าอ่า เราก็เลยก่อนที่เราจะท้อใจไปมากกว่านี้ เราลองไปหาธงคำตอบเนติบัณฑิต หนังสือธงคำตอบเนติบัณฑิตอ่าเราเราเราลองไปหาดูว่าเฮ้ย มันเกิดจากอะไรเราไม่รู้จริงหรอหรือข้อสอบมันยากเกินไปสำหรับความรู้เราพอเราไปอ่านธงข้อสอบเนติบัณฑิตเนี่ยเราพบว่าเราทำได้ กลายเป็นว่าข้อสอบเนเนี่ยที่เคยมองว่ายากอะข้อสอบสั้นเลยธงสั้นลงไปเลยกว่าของอัยการกับผู้พิพากษาเยอะอ่ะก็มองว่าอืมแสดงว่าความรู้เราเนี่ยมันมีมันมันมีระดับหนึ่งแล้วแหละมันไม่ได้เป็นศูนย์เลยมันรู้มันเข้าใจแต่อาจจะเกิดจากอะไรที่ทำให้เรายังทำข้อสอบไม่ได้เราก็ค้นค้นหาแล้วค้นพบว่า มันน่าจะเกิดจากสองอย่างคือหนึ่งเรายังไม่ได้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดอย่างเป็นระบบอย่างแท้จริงกับสองเราไม่สามารถเอามาเชื่อมโยงกันได้อ่ะเราไม่สามารถแบบเหมือนเราไม่เข้าใจทั้งหมดเราแบบว่าเออ มันเลยทำให้ตอบไม่ได้เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบดีอันที่มันเป็นแบบ จุดนำไปปรับใช้จุดฎีกาจุดอะไรเงี้ยเรายังจำไม่ได้มันเลยทำให้เอามา ทำข้อสอบยังไม่ได้อะเราก็เลยพอพอเราทำข้อสอบเนเรียกขวัญและกำลังใจละว่าแบบว่าเอ้ยเราทำได้นะ เราก็เลยไปคิดว่าเราจะอ่านอะไรเพิ่มเติมดีแล้วก็ไปขอคำแนะนำจากรุ่นพี่รุ่นพี่ก็แนะนำว่าเออลอง ปิดช่องโหว่ด้วยหนังสือถามตอบอาจารย์ประเสริฐเสียงสุทธิวงศ์ดีไหมมีสี่ขาเหมือนกันนะคะแพ่งอันนี้เราซื้อมาสี่ขาแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาซึ่งคำถามตอบของอาจารย์ประเสริฐเนี่ยค่ะจะเหมือนบทบรรณาธิการของเนติบัณฑิต แต่บทบรรณาธิการของเนติบัณฑิตจะเป็นการไม่ได้แยกเป็นขาว่าแต่ละขาเนี่ยเออมีคำถามคำตอบอะไรส่วนอาจารย์ประเสริฐท่านจะแยกเป็นขามาให้เลยมีขาอาญาขาแพ่งขาวิอาญาขาวิแพ่งว่าแต่ละขาเนี่ยมีถามตอบประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่เออเป็นฎีกาพิเศษเป็นอะไรที่แบบเป็นจุดที่แบบเออควรรู้นะอะไรเงี้ย เราก็ลองอ่านของอาจารย์ประเสริฐแล้วก็ค้นพบว่ายากคือยากในที่นี้คืออ่านแล้วแบบเฮ้ยทำไมอันนี้ก็ไม่รู้อันนั้นก็ไม่รู้เอ้ยอันนี้ก็ไม่เคยรู้ใช่ค่ะมันมันอาจจะทำให้รู้สึกแบบ ท้อใจบ้างในตอนอ่านนะ แต่ไม่ต้องกังวลก็คืออ่านแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่แปลกเราก็ก็นี่ไงพอเรามาอ่านเราก็ได้รู้แล้ว <laughs> ก็คิดแบบนั้น แล้วก็พออ่านไปเสร็จก็รู้สึกว่าเออก็อาจจะโอเคในระดับหนึ่งแล้วหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้กลับไปทำข้อสอบอะไปอ่านกฎหมายพิเศษก่อนดีกว่า เพราะว่าเนื้อหาบางทีจะน้อยกว่า แล้วก็อ่ะ พอเราอ่านทุกวิชาเผื่อมีความรู้ลิงก์กันมากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วค่อยไปดูข้อสอบทีเดียว ทีนี้วิชากฎหมายพิเศษนะคะ หลายๆคนอาจจะเลือกไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครเลือกตรงกันก็ลองไปปรับใช้คือกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ เราใช้ของอาจารย์สุริยาปานแป้น ของอาจารย์สุริยาปานแป้นเนี่ยเราใช้สามวิชาเลย คือมีตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้เอ่อองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ แล้วก็เอ่อวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวงอ่ะซึ่งซึ่งสามอันเนี้ยค่ะเราจะขอรีวิวไปพร้อมกันเลยว่าหนังสืออาจารย์สุริยาปานแป้นเนี่ยเนื้อหาครบมากละเอียดมาก มีทั้งเนื้อหาหลักๆ มีทั้งจุดย่อยมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือหนังสืออาจารย์ละเอียดมาก แล้วอาจารย์จะมีคำถามให้ตอบเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆด้วย ซึ่งตรงคำถามค่ะอาจารย์เหมือนจะเอามาปรับมาจากข้อสอบนั่นแหละค่ะข้อสอบอัยการข้อสอบผู้ช่วยข้อสอบเนติบัณฑิตเก่าๆมาปรับ ตอนเราอ่านเราก็แต่อาจารย์จะปรับยากมากนะเราก็ทำไม่ได้แล้วเราอ่านเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยยากจังอะทำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ทำไม่ได้สักอย่างเลยเออพออ่านเสร็จพอทำไม่ได้อะก็มีการเปิดย้อนกลับไปดูในเนื้อหาของอาจารย์ว่าเอ๊ะตรงนี้ว่ายังไงนะอ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋ออย่างนี้นี่เองเราก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นคำถามในเล่มของเอ่ออาจารย์สุริยาปานแป้นเนี่ยดีนะคะยากแต่ว่า อ่านดูแล้วจะจะทำให้รู้ว่าเรายังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีตรงไหนที่เราแบบเออยังจำไม่ได้เงี้ยเราจะปิดช่องโหว่ได้อ่ะพอเราพอเราอ่านวิชากฎหมายเสริมเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอีกค่ะมีมีอีกกฎหมายเสริมที่เราเลือกคือวิชาล้มละลายเราอ่านหนังสือของอาจารย์ชีพจุลมนกนกจุลมนก็คือเป็นเนื้อหาเดียวกับที่อาจารย์สอนในเนติบัณฑิตค่ะแต่ว่าเอ่ออันนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่อาจารย์ทำอาจจะละเอียดกว่าที่สอนในนั้นด้วยถ้าใครสนใจเรื่องวิชาล้มละลายก็แนะนำเป็นหนังสืออาจารย์ชีพอาจารย์กนกเนื้อหาครบค่ะครบครบค่อนข้างครบมากๆเลยอ่ะแล้วก็เข้าใจเอ่อล้มละลายและฟื้นฟูกิจการทั้งระบบโอเคเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะมันจะมีวิชาภาษาอังกฤษซึ่งสนามเล็กเนี่ยจะมีสองข้อด้วยแต่ว่าอันเนี้ยค่ะหนังสือที่เราอ่านพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังสือข้อสอบของสนามใหญ่ซึ่งเป็นการแปลแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็ทำให้เราได้รู้คำศัพท์ได้รู้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับกฎหมายด้วยก็คือเล่มนี้คืออ่าวิเคราะห์ข้อสอบอัยการผู้ช่วยวิชาภาษาอังกฤษของเอ่อท่านเศรษฐาเทียนพิรากุลดีมากๆเพราะว่าจะเป็นข้อสอบเก่าค่ะแล้วก็จะเป็นข้อสอบธงคำตอบคำศัพท์แล้วก็เอ่อ grammar นะคะที่แบบว่าน่าสนใจซึ่งโอเคเลยนะใครใครจะลองอยากดูว่าออกข้อสอบแนวไหนหรือหรือว่าลองอ่านเนี้ยเล่มนี้แนะนำแล้วก็คำศัพท์ สำหรับนักกฎหมายถ้าใครจะท่องนะคะก็แนะนำเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายอาจารย์ดวงเด่นนะคะจะมีการรวบรวมคำศัพท์ไว้เยอะมากๆคำศัพท์เกี่ยวกับกฎหมายสามารถใช้สอบได้ทุกสนามเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนอัยการผู้พิพากษาอะไรเงี้ยค่ะก็ลองลองไปดูพอเราอ่าน พอเราอ่าน ประมาณนั้นมันก็เหมือนแบบอ่านครบทุกวิชาแล้วเนาะอ่ะเราก็ลองมาดู ข้อสอบเราต้องมาเจอกันอีกสักตั้งแล้วว่าทำได้หรือยัง เราก็เหมือนเดิมค่ะข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบ เล่มนี้เป็นหลักแล้วก็เล่มนี้จะเป็นของสนามใหญ่ก็มีจำนวนปีเยอะกว่าอ่ะลองดูสองสองเล่มนี้มันสะท้อนไหมเนี่ยไฟมันสะท้อนไหมอ่ะประมาณนั้นก็ก็จะเป็นการดูข้อสอบอีกรอบว่าเราทำได้หรือยังพอดูรอบนี้เนี่ยเออ เราก็เหมือน ทำโอเคมากขึ้นนะไม่ได้แบบไม่ได้แบบตกใจเท่ารอบที่เราอ่านตอนครั้งแรกแต่ว่าถามว่าทำได้หรือยังก็ยังทำไม่ได้ ยังทำอ่านแล้วทำไม่ได้พออ่านแล้วทำไม่ได้เราก็มาคิดว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนอะคิดอีกแล้วคือเราอยากให้คำแนะนำทุกคนเลยว่าเวลาอ่านข้อสอบแล้วทำไม่ได้อะไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็แค่หาว่าทำไมเราถึงยังทำไม่ได้มันติดที่ตรงไหน ส่วนตัวเราก็นั่งคิดแล้วรู้สึกว่าเพราะว่าเราอะ ยังไม่แม่นในตัวบทและหลักการคือเราอะอาจจะมีเนื้อหามีเนื้อหาตรงนั้นตรงนี้รู้แล้วแหละแต่เรายังไม่ได้เข้าใจมันทั้งระบบและเราอะไม่สามารถเชื่อมโยงมันกันได้เพราะว่าเราอะไม่แม่นมากพอในตัวบทและหลักการเราก็เลยดาวน์โหลดค่ะดาวดาวน์โหลดตัวบทมาจากเว็บกฤษฎีกาใช้เราใช้ตัวบทจากเว็บกฤษฎีกาแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะดาวน์โหลดออกมา แล้วก็ลองดูซิว่าตัวบทแต่ละเรื่องอะมันบอกไว้ว่ายังไงแล้วนอกจากนั้นเราไปเจอหนังสือเล่มนึงมาที่เป็นหนังสือตัวบทที่น่าสนใจคือตัวบทแผนผัง อ่าตัวบทแผนผังมาตราสำคัญสี่ขาสี่มุมเมืองนะคะเป็นเอ่อแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาซึ่งเอ่อเขาจะทำเป็นบล็อกบล็อกมาทำให้เราเข้าใจหลักการในตัวบทมากขึ้นแต่เขาจะมีเฉพาะบางมาตราที่สำคัญเท่านั้นอ่ะเราก็เอามาใช้ประกอบดูบ้างกับตัวบทในกฤษฎีกาที่เป็นตัวเต็มๆทุกมาตราที่เราเอ่อ ดาวน์โหลดออกมาในทุกวิชาที่ใช้สอบพอเราดูตัวบทเสร็จเราก็รู้สึกว่าเออเรา เข้าใจตัวบทมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นสามารถลิงก์กันได้และเราลองถามตัวเองถ้าเราเข้าใจมันทั้งระบบเราจะเชื่อมโยงมันได้เราลองถามตัวเองเลยข้อเท็จจริงเกิดขึ้นมาอย่างนี้ มีนาย เอ ทำการกระทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายอาญามาตราไหน แล้วใครเป็นผู้เสียหายตามวิอาญามาตราไหนใครเป็นต้องแจ้งความไหมภายในกี่เดือนไหม ต้องฟ้องคดีใครมีอำนาจเป็นผู้ฟ้องคดี เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาไหม มันเป็นความผิดในคดีแพ่งละเมิดด้วยไหม มันสามารถเรียกค่าเสียหายอะไรได้บ้าง เรียกมาในคดีอาญาได้ไหม หรือว่าถ้าไปฟ้องคดีแพ่งใครฟ้องได้บ้าง อะไรยังไง กฎหมายวิแพ่งที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง คืออย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราตั้งข้อเท็จจริงขึ้นมา และเราสามารถตอบมันได้ เราเข้าใจกฎหมายทั้งระบบ เราสามารถตอบมันได้ เราก็จะทำข้อสอบได้ การอ่านหนังสือสอบเนี่ยเรามองว่ามันไม่ใช่การอ่านหนังสือแค่อ่านไปสอบ แต่มันคือการอ่านเพื่อที่จะสอบเข้าไปเป็นอัยการหรือผู้พิพากษาก็แล้วแต่ เราจะต้องเข้าไปในลักษณะที่เรามีความรู้ความเข้าใจที่พร้อมทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจกฎหมายทั้งระบบและเอามาปรับใช้กับข้อเท็จจริงได้ พอถึงเวลาทำงานจริงเนี่ยเขาให้ข้อเท็จจริงมา เราก็ต้องใช้ปรับใช้กฎหมายให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจมันทั้งระบบ ซึ่งการเข้าใจทั้งระบบเนี่ยมันเป็นผลส่งผลทำให้ตอนเราไปสอบอะเราสามารถตอบคำถามในข้อสอบได้ พอเราเริ่มทำความเข้าใจกฎหมายทั้งระบบตอบคำถาม ติดจุดไหน อ่านจุดนั้น ติดจุดไหนหาเอ่ออันนี้เรื่องนี้ยังไม่รู้ เอ๊ะ อันนี้ใครเป็นผู้เสียหาย เอ๊ะ อันนี้ใครเกี่ยวข้อง อันนี้มีมาตราไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง เราสงสัยขึ้นมา เราหาเราอ่านจนเราลิงก์ ลิงก์กันได้ทั้งระบบในทุกตัวบทกฎหมายอะถ้าเป็นโทษแค่นี้อยู่ในเขตอำนาจวิแขวงอะกฎหมายตัวนี้อะขัดรัฐธรรมนูญไหมหรืออันนี้มีเกี่ยวข้องในรัฐธรรมนูญยังไงอะแล้วก็เอ่อพนักงานอัยการมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงคดีนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจพนักงานอัยการไหมอย่างเงี้ยค่ะคือกฎหมายทุกตัวเนี่ยมันสามารถลิงก์กันได้หมดตอนสอบเขาอาจจะแบ่งข้อมาให้นะว่ามันเป็นอย่างนี้ข้อนี้ใช้สโคปกฎหมายนี้แต่พอทำงานจริงเขาไม่ได้แบ่งแต่ถ้าเราเข้าใจทั้งระบบเราสามารถตอบได้ทั้งหมด เวลาเอาไปตอบข้อสอบในแต่ละข้อมันง่ายค่ะมันมันมันจะมันจะง่ายขึ้นเราสามารถตอบได้โดยที่ในเมื่อเราเข้าใจทั้งระบบแล้วอะอืมประมาณนั้นเราเราเรารู้สึกว่าการอ่านหนังสือด้วยการทำความเข้าใจอย่างเงี้ยมันจะทำให้ง่ายขึ้นพอเราทำความเข้าใจเราทำความเข้าใจแล้ว เราก็เลย กลับมา เออก่อนที่จะกลับมาดูข้อสอบเราก็ได้ข่าวมาว่าการสอบอัยการนะคะจะมีสิ่งที่เรียกว่าอัยการนิเทศซึ่งเราเคยทำเป็นโพสต์รวบรวมอัยการนิเทศให้แล้วอัยการนิเทศอันเนี้ยค่ะจะเป็นการรวบรวมของเอ่อสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีทั้งคำพิพากษาฎีการะเบียบของอัยการเอ่อการถามตอบอะไรเงี้ยค่ะหรือหรือว่าเอออะไรเงี้ยวิธีปฏิบัติเยอะมากๆซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะน่าสนใจแล้วก็บางครั้งถูกหยิบมาออกเป็นข้อสอบในการสอบอัยการด้วยแนะนำให้ไปอ่านนะคะเราเคยโพสต์รวบรวมไปแล้วถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้อีกรอบนึงนะอ่ะประมาณนั้นพอเราอ่านหนังสืออัยการนิเทศจบเนี่ยเราก็กลับมาดูกลับมาดูที่ตัวข้อสอบ ก็ค้นพบว่าอ่ะจากที่เราไปเรียบเรียงความรู้มาแล้วอ่ะดูทำความเข้าใจมาแล้วอะไรเงี้ยพอมาทำข้อสอบก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะยังไม่ได้อ่านแล้วแบบง่ายอ่ะทำได้อ่ะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอ่านแล้วอย่างน้อยมันเข้าใจว่าอ๋อโจทย์ถามอะไรมีประเด็นนี้มีประเด็นนั้นแล้วอ่านธงคำตอบปั๊บเข้าใจเข้าใจว่าอ๋อทำไมตอบแบบนี้โอเคธงตอบแบบนี้เพราะแบบนี้เราเราเข้าใจเราอ่านแล้วเราโอเคกับธงไม่ได้อ่านแล้วงงแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่า เราเคยทำข้อสอบไหมเราเราไม่ทำเราเราเราไม่เราเราไม่ทำข้อสอบแบบไม่ไม่ได้อ่านโจทย์แล้วเขียนเลยนะไม่ไม่เคยฝึกอ่านโจทย์แล้วเขียนเลยเพราะว่า กลัวทำไม่ได้แล้วตกใจ <laughs> อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวคือกลัวทำไม่ได้แล้วตกใจใจฝ่อไงเพราะแบบเฮ้ยแล้วถึงเวลาสอบจริงจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเออก็เลยใช้วิธีอ่านแล้วดูธงเอาแต่ที่บอกว่าเออเอาแล้วที่บอกไปว่าอ่านแล้วทำไม่ได้ก็คือเอออ่านแล้วมันงงแต่ตั้งแต่คำถามเลยไง <laughs> ก็เลยก็เลยเรียกว่าทำไม่ได้แล้วก็ยังแบบเอออ่านธงแล้วก็ยังงงๆอะไรเงี้ยอันนั้นคือเรียกว่าทำไม่ได้แต่ในที่บอกว่าเออเข้าใจก็คืออ่านคำถามแล้วอ่านธงแล้วเข้าใจว่าทำไมตอบแบบนั้นใช่เราก็ไม่เคยฝึกทำข้อสอบไม่เคยฝึกเขียนเลยแต่ว่าถ้าอ่านแล้วเข้าใจก็โอเคเราใช้วิธีนี้แล้วแต่นะคะแล้วแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนพอเราเอออ่านธงแล้วรู้สึกว่าเออเข้าใจเข้าใจว่าอะไรบางบางข้อที่ไม่เข้าใจแบบอ่านเอ้ยเอาทำไมอย่างนี้อ่ะเราก็ไปเปิดดูว่าอ้าวเขาเรื่องนี้เขาเขียนไว้ว่ายังไงอะไรเงี้ยไปหาหนังสือลองเปิดดูซึ่งก็หนังสือที่อ่านพวกที่ที่รีวิวไปแล้วเนี่ยค่ะว่าก็ลองไปเปิดดูประมาณนั้นอ๋อนอกจากนั้นมีหนังสือที่เรา recommend เลยแนะนำเลยคือเราใช้ตอนอ่านสอบเนแต่ว่าไม่ได้ใช้ตอนอ่านสอบอัยการเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือซ้ำ <laughs> ไม่ชอบอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำก็เลยก็เลยไม่ได้อ่านไม่มีเวลาด้วยแหละแต่ว่าตอนเราสอบเนค่ะเราเคยรีวิวไปแล้วว่าเราใช้หนังสือของอาจารย์สหรัฐกิติสุภการอันนี้กฎหมายเอ่อหลักและคำพิพากษากฎหมายอาญาอันนี้หลักและคำพิพากษากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วก็อันนี้เป็น เอ่อหลักและคำพิพากษากฎหมายพยานหลักฐานคือซึ่งของอาจารย์สหรัฐกิติสุภการอ่ะดีมากๆเราแนะนำมากๆเราใช้อ่านสอบตอนสอบเนแล้วโอเคมากๆส่วนตอนสอบเอ่ออัยการเราอ่านไม่ทันแต่ว่าเรามาเราก็ใช้เป็น reference ในการเปิดดูในเนื้อหาที่เราไม่เข้าใจแล้วก็เปิดดูของอาจารย์สหรัฐบ้างแล้วก็เอ่อพยานหลักฐานค่ะตอนนั้นอ่านไม่ทันเลยเลือกอ่านแค่พยานหลักฐานอาญาอ่านอ่านแต่เนื้อหาด้วยไม่ได้อ่านฎีกาอ่านไม่ครบแต่ก็ใช้เล่มนี้ของอาจารย์สหรัฐในการอ่านซึ่งโอเคเลยนะคะหนังสืออาจารย์สหรัฐเขียนดีทุกเล่มเลยอันนี้เป็น ความชอบมากๆเลยว่าดีมากๆถ้าใครถ้าใครถ้าใครจะอ่านสอบก็แนะนำค่ะแนะนำเลยดีมากๆประมาณนั้นหนังสือที่เราอ่านสอบทั้งหมดก็มี เท่านี้ตามที่แนะนำไปเลย บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการอ่านหนังสือสอบพวกอัยการผู้พิพากษาต้องอ่านหนังสือเยอะจำนวนมากอะไรเงี้ย บางทีวิชาหนึ่งอ่านหลายเล่มอะไรเงี้ย คือแล้วแต่คนแต่ว่าสำหรับเราเรามองว่าการอ่านหนังสือเยอะจำนวนมากมันไม่ได้มีมันมันมันไม่ได้จำเป็นเท่าการอ่านและเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือกี่เล่ม ไม่ว่าคุณจะอ่านแค่เล่มเดียว ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือของใครก็ตาม อาจจะไม่ใช่เล่มเดียวกับเราก็ได้ แต่ขอแค่คุณอ่านแล้วคุณเข้าใจอ้ออันนั้นอ่ะคือหัวใจสำคัญ ความเข้าใจคือหัวใจสำคัญของการที่อ่านตัวบท แล้วอ่านหนังสือประกอบกันว่าทำไมตัวบทเป็นอย่างนี้ เอาไปปรับใช้ยังไง อาจจะดูการไปปรับใช้จาก ความเห็นนักวิชาการ หรือว่าคำพิพากษาศาลฎีกาอย่างเงี้ยค่ะว่ามันใช้ยังไง หรือมีจุดจุดจุดแบบเอ้ยจุดเนี้ยน่าสนใจนะว่าเออมันเป็นอะไรที่ยากถ้ารู้ฎีกานี้มันจะเอาไปตอบได้ง่ายขึ้น ไม่ได้เป็นเข้าใจหลักการแล้วอาจจะยังไม่พอในการตอบอะไรเงี้ยค่ะก็ดูฎีกาที่น่าสนใจเพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยลงถ้าถ้าเข้าใจทั้งหมดเอาไปตอบคำถามเวลาเจอข้อสอบอะค่ะก็จะตอบได้ เดี๋ยวจะเออมารีวิวการ เอ่ออ่าน การวิธีการอ่านหนังสือหรือว่าการเขียนตอบหรือว่าการเตรียมตัวในการสอบในแต่ละวันหรืออะไรเพิ่มเติมให้ในคลิปถัดๆไป ถ้าใครเอ่อมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่าคอนเทนต์ไหนที่อยากได้นะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยในอ่าเอ่อ YouTube Channel นี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นโพสต์ในเพจของ Birdie กนกรัตน์ที่ทำเป็นโพสต์ไว้นะคะก็ได้ก็แล้วก็มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าคนสอบถามวันๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเราก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะถ้าว่างก็จะรีบพยายามตอบก็ยังไง วันนี้ก็ยาวมากแล้วก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เตรียมตัวในการสอบนะคะโดยเฉพาะสอบอัยการนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนอ่านหนังสือแล้วเข้าใจทำข้อสอบได้สอบแล้วผ่านในสนาม ครั้งที่จะสอบเนี่ยไม่ว่าจะสอบสนามไหนขอให้ผ่านกันทุกคนเลยก็ยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย